สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์ พาชมรถมือสองคลิปนี้น้ำหนึ่งจะพามารับชมกับตัว Honda CRV กันบ้างค่ะ ใครที่กำลังมองหารถแนว SUV นะคะ กับตัว Honda นะ ตัวนี้เป็นรถ 7 ที่นั่งนะ เป็นโฉม Minor Change ปี 2020 เป็นตัว 2.4e ออกห้างป้ายแดง 1,400,000 1,419,000 พี่จ๋า ตัวนี้นะคะได้เป็นสีดำเป็นรถเข้าใหม่รถแรกเข้า เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวรอการเก็บงานเล็กน้อยยังปรับสภาพไม่เสร็จ ภาษีพรบเรามีการต่อให้และรถทุกคันค่ะที่น้ำหนึ่งนำมารีวิว หากนำรถออกไปเจอหลักฐานมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนะสามารถนำหลักฐานมาได้เลยเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนพี่จ๋าคันนี้ 799,000 ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 13,700 จัดยอดเต็มสามารถที่จะดันฟรีดาวน์ได้ใครที่มองหารถ 7 ที่นั่งอยู่ แล้วก็เป็นสาวก Honda นะคะ ตัวนี้เป็น CRV นะคะเขาเรียกว่าอะไรฉายาอะไรรถเศรษฐีเหรอนะคะตัวนี้นะคะ ได้เป็นสีดำมานะคะสภาพทรงสวยดูหรูหราเลยนะคะ เดี๋ยวพารับชมรอบๆคันกันนะตัวนี้การันตีสภาพเดิมรอการเก็บงานเล็กน้อยนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวมาดูเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนค่ะ มาดูไฟหน้าใกล้ๆพี่จ๋าไฟแบบ LED พร้อมไฟ Daytime Running Light ไฟสวยมากนะพี่จ๋าดูสิไฟสวยใสเลยนี่นะคะ กระจังหน้าได้เป็นสีดำตัดกับโครเมียมนะคะ ดีไซน์แบบว่าโครเมียมนะคะจากไฟนะคะนี่ จากไฟเลี้ยวตรงนี้นะคะ นี่ข้ามมา ตรงสุดตรงนี้เลยนะคะ นี่ค่ะไฟแบบ LED นะคะ แล้วก็ได้ไฟตัดหมอกคู่หน้าด้วย นี่ค่ะ ด้านหน้า สภาพสวยเดิมเลยจ้ะนะคะ ดูฝากระโปรงสันเหลี่ยมโคมนะคะ ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มคันนี้ สวยเดิมจริงเข้ามาทดลองขับได้นะคะ ในเรื่องของเครดิตเข้ามาเช็คประวัติเครดิตได้ค่ะ เช็คเครดิตฟรีจ้ะพี่จ๋ามาดูในส่วนของแม็กค่ะแม็กเดิมจากโรงงาน Honda มาเลยค่ะ ตัวนี้นะคะแม็กได้สี two-tone แม็ก5รูค่ะ ด้านหน้าเป็นดิสเบรกตัวนี้นะคะซีรีส์ยางอยู่ที่ 235/65 R17 ค่ะ ตัวนี้ก็ได้ยางปี 2024 นะคะ ยางปี 2024 นะ นี่ค่ะ ตัวนี้มันตัวรถนะคะ เป็นปีรถปี 2020 ดูซุ้มล้อใกล้ๆ นี่ค่ะ ให้ดูซุ้มล้อ พี่จ๋าสนใจก็ทักเข้ามาได้เลย กระจกมองข้างค่ะ นี่พับปรับไฟฟ้านะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง ตัวนี้นะคะ คิ้วขอบกระจกได้เป็นโครเมียมที่เปิดด้านนอกค่ะ นี่สีเดียวกับตัวรถนะคะ ด้านข้างค่ะ นี่กับข้างด้านข้างนะคะ ได้เป็นสีดำแล้วก็ตัดด้วยโครเมียมนะคะ เพิ่มความหรูหราตกแต่งเพิ่มเข้ามานะคะ กระจกด้านหน้านะคะ เป็นตา Honda กระจกเดิมค่ะพี่จ๋า 2.4 เครื่อง 2004 นะคะ ของ CRV นี้จะอยู่ที่ประมาณ 170 แรงม้า 173 แรงม้าอยู่ประมาณนี้ มาดูภายในสักนิดนึงค่ะ ภายในของ Honda นะคะ นี่จะได้เป็นทรงสปอร์ตแนวหรูแบบพร้อมลุยนะคะ แบบทรงสปอร์ตแล้วก็ภายในคุมโทนแบบสีเป็น no black สีดำนะคะ สีดำเลย อ่ะ นี่ค่ะ หน้าจอนะคะ พี่จ๋าดู Honda CRV นะคะ 2.4e นี่ 799,000 ปี 20 เลขไมล์ 67,000 โล คันนี้ไมล์น้อยนะคะ ก็เหมาะไมล์ก็เหมาะสมกับปี 20 แหละ ไมล์ 67,000 โล สนใจก็ทักเข้ามาได้นะคะ 0961984963 นี่ค่ะ ดูประตูนะคะ แผงประตูสีดำตรงนี้ก็ตกแต่งด้วยวัสดุนะคะ สีเทาตรงนี้นะคะ สีเงินที่เปิดด้านในนะคะ ก็ได้เป็นสีเทานะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหนังนะคะ คันนี้นะได้ Lane Watch มาด้วยนะคะ นี่เมื่อกี้ลืมให้ดูนะคะ Lane Watch ก็คือเป็นมองจุดอับฝั่งด้านซ้ายในฝั่งที่เรามองเห็นไม่ได้ชัดนะของ Honda เขาจะมี Lane Watch เป็นกล้องเลยนะคะ ก็มี Lane Watch กล้องเขาก็จะเนี่ยค่ะ จะโชว์เวลาเราตบไฟเลี้ยวฝั่งด้านซ้ายนะคะ หรือไม่ก็กดปุ่มตัว Lane Watch นะคะเขาก็จะแสดงผลหน้าจอให้เราเห็นฝั่งด้านซ้ายนะคะของ Honda ตรงนี้เขาก็มีลูกเล่นนะคะ นี่เห็นไหม มีลูกเล่นตรงนี้นะ เป็นช่องแบบนี้นะคะ หรือว่าตัดมาเป็นช่องมีลูกเล่นนะคะ ตรงที่เท้าแขนมีช่องใส่แก้วน้ำนะคะ ตรงนี้ก็มีช่องใส่ต่างๆ แล้วก็มี USB นะคะสองจุดด้วยกันนะคะเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าค่ะนะเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะให้ดูตัวน็อตต่างๆ พี่จ๋ารถสภาพเดิมสวยจริงนะคะ ก็ถ้าใครสนใจอยากเข้ามาดูสภาพตัวรถนะคะ เข้ามาทดลองขับก็สามารถเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าโทรหาน้ำหนึ่งได้ที่ 0961984963 ค่ะ นี่ค่ะ ได้แอร์หลังนะคะ เบาะหนัง แอร์หลังเบาะหนังแล้วก็ตรงนี้นะคะปรับนี่ค่ะ ด้านใน เป็น 7 ที่นั่งค่ะนะคะ 7 ที่นั่ง ก็ถ้าใครสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ 0961984963 ค่ะ แผงประตูตรงนี้สีดำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหนัง มีช่องใส่แก้วน้ำสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยดิสเบรก4ล้อค่ะนะคะ ได้ดิสเบรก4ล้อ ตัวนี้นะคะด้านหลังนะคะก็ มีตัวนี้ก็เป็นเสารับสัญญาณนะคะเป็นแบบ shark fin ครีบฉลามนะคะสปอยเลอร์นะคะไฟเบรกดวงที่3ระบบไล่ฝ้าตา Honda นะที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนี่ค่ะ คิ้วโครเมียมด้านหลัง มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดค่ะกันชนด้านท้าย เปิดท้ายกัน นี่ใครที่สนใจที่ทะเบียน6138เนาะ1ขอไข่ทอทงใช่ปะ <laughs> นี่ค่ะ ดูด้านหลังนะคะรถครอบครัว7ที่นั่งแล้วก็ตรงนี้ก็พับได้ 50-50 นะคะอันนี้คือพับ 50-50 เนี่ยค่ะดึงตรงนี้นะคะพับลง พับ 50-50 เนาะส่วนแถวที่2จะพับ 40-60 เนี่ยค่ะ ก็ เบาะนะคะก็ ใครที่แบบว่าสนใจหรือว่ากำลังมองหา นี่ค่ะ ตรงนี้ก็มี ช่องวางยางอะไหล่นะคะอยู่ตรงนี้ สนใจทักเข้ามาได้เลยค่ะ 0961984963 ค่ะก็สนใจก็ทักเข้ามาได้เลยเนี่ยค่ะให้ดูแบบพวกรอยน็อตต่างๆยังสภาพเดิมสวยอยู่เลยค่ะพี่ๆค่ะสนใจก็ทักมา 799,000 ออกห้างป้ายแดงอยู่ประมาณ 1.4 ล้านนะคะกับตัว Honda CR-V คันนี้ ก้มต่ำดูสักนิดนึงนะคะดูช่วงล่าง นี่ค่ะ ก็เครดิตดีจัดยอดเต็มดันได้อยู่นะคะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 13,700 นะคะอยู่ประมาณนี้ ด้านข้างนะคะสีดำแล้วก็ แม็กนะคะเนี่ยค่ะดิสเบรก4ล้อ ยางกู๊ดเยียร์นะคะแม็กขอบ17นิ้วนะคะแม็กขอบ17นิ้ว นี่ค่ะ ได้แอร์หลังนะคะกระเป๋าใส่เอกสารนะคะมีทั้ง2เบาะสนใจยังไงก็ทักมาหาน้ำหนึ่งได้นะคะพี่จ๋านะคะนี่ค่ะแผงประตูนะมีลำโพงนะอยู่ตรงนี้แล้วก็ที่เปิดด้านใน นะช่องใส่แก้วอันนี้ก็บุด้วยหนังนะคะก็ตกแต่ง ด้านข้างตรงนี้ กระจกเดิมรอบคันค่ะภาษีพรบนะคะก็ต่อให้ครบเลยนะคะมาดูภายใน ฝั่งด้านหน้าฝั่งคนขับกันบ้างดีกว่า ตรงนี้เขาก็จะมีเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าแล้วก็มีปุ่มด้านหลังให้ด้วยนะคะปุ่ม Push Start ค่ะตัวนี้ก็เปิดท้ายไฟฟ้าได้นะคะเปิดท้ายไฟฟ้าจากด้านหน้าได้จากด้านหลังได้นะคะกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันพวงมาลัยค่ะพี่จ๋ามี cruise control นะคะนี่แล้วตัวล็อกความเร็วนะคะแล้วก็มีฟังก์ชันนะพูดคุย Siri นะคะเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ เป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะเหยียบเบรกกดปุ่ม Start ค่ะ ให้ดู เรือนไมล์นะคะเป็นแบบดิจิตอลนะคะเป็นแบบดิจิตอล หน้าจอใหญ่มากเลขไมล์อยู่ที่ 67,460 กิโลนะแล้วก็ตรงนี้ แอร์ก็จะเป็นแบบ แอร์ออโต้เรียบร้อยแล้วนะคะเป็นแอร์ออโต้เนี่ยค่ะเป็นแอร์ออโต้เรียบร้อยเหยียบเบรกนะคะ กดปุ่มถอยหลังสักนิดนึงมีกล้องมองหลังพร้อมเส้นกะระยะให้แล้วก็ปรับมุมมองเห็นไหมคะ เขาก็จะมีมุมมอง ปรับมุมมองนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือขออนุญาตนะคะ ปิดประตูสักนิดนึงค่ะแล้วก็ นี่ค่ะ เปิดไฟเลี้ยวฝั่งด้านซ้ายนะคะหรือกดปุ่ม Lane Watch ตรงนี้นะคะนี่ค่ะที่เขาแบบมีสองฝั่งนี้กดปุ๊บนะคะเดี๋ยวกดก่อนปุ๊บ นี่ค่ะเขาก็จะมี Lane Watch ให้ สนใจก็ทักมาได้เลย 0961984963 นะคะเอาละค่ะเดี๋ยว เปิดห้องเครื่องดูห้องเครื่องด้านหน้ากันพี่จ๋า มาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันนะคะสนใจยังไงทักมาได้เลย 0961984963 ค่ะ เนี่ยค่ะมาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้าง สนใจก็ทักเข้ามาได้นะคะ มาดูห้องเครื่องด้านหน้าค่ะพี่จ๋าของ Honda เขาจะเป็นตัวเครื่อง Earth Dream เนาะนะคะนี่ iVTEC ค่ะนะเป็นเทคโนโลยีด้วย iVTEC ก่อนปล่อยเราจะเช็คในส่วนของแบตเตอรี่ดูในเรื่องของน้ำมันเครื่องค่ะนะคะแล้วก็เช็คในส่วนของของเหลวให้ทั้งหมดนะคะพี่คะดูเบ้าโช้คต่างๆนะคะนี่ค่ะ ก่อนปล่อยนะคะเราจะเช็คนะคะ น้ำมันเครื่องนะคะของเหลวให้ต่างๆแล้วก็ ดูแลนะคะ นี่ ในส่วนของแบตเตอรี่ยางนะคะมีบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้ฟรี 1 ปี นี่ค่ะ สนใจยังไงก็ทักมาได้เลยนะคะ 0961984963 พี่จ๋านี่ค่ะ เครดิตดีก็จัดยอดได้นะจัดยอดได้เต็มเลยกับ Honda CR-V นะคะตัวนี้ นี่ค่ะห้องเครื่องตัวน็อตต่างๆแผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงนะคะมก.อยู่ครบชัดเจน ใครที่มองหา Honda CR-V แล้วก็รู้ในเรื่องของ ตัวนี้อยู่แล้วนะน้ำหนึ่งเชื่อนะคะว่าจะตัดสินใจรถสักคันหนึ่งบางทีเขาก็ดูข้อมูลมาแล้วแต่ครั้งนี้น้ำหนึ่งแค่จะพามาดูในส่วนของโครงสร้างตัวรถว่ารถของเราไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำสภาพตัวรถเป็นยังไงนะคะประมาณนี้นะคะเนี่ยค่ะ หากนำรถออกไปเจอหลักฐานมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังพี่จ๋านะถ้าเจอหลักฐานพี่เอาหลักฐานมาได้เลยนะคะเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนและสิ่งที่น้ำหนึ่งพูดไม่ได้พูดเปล่าๆหรือว่าพูดแค่ในคลิปเวลาลูกค้ามีการมามัดจำกับทางเรานะคะเราจะสแตมป์หรือว่าลงเป็นลายลักษณ์อักษรว่าเรามีรับประกันอะไรบ้างนะคะระบบไฟฟ้าภายในนะคะแบตเตอรี่ นะตัวเครื่องตัวถังหักไม่ตรงนะคะ หรือว่าเจออุบัติเหตุพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ เอาหลักฐานมาได้เลยค่ะ เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนและลายลักษณ์อักษรทั้งหมดที่น้ำหนึ่งพูด จะอยู่ในใบมัดจำค่ะเกิดเหตุตรงนี้เอาใบตรงนี้นะคะ พร้อมลายเซ็นที่ทางเพชรยนต์ปั๊มไว้นะคะ เอามายื่นได้เลยนี่ค่ะ ให้ดูนะคะ สนใจก็ทักมาได้ 0961984963 มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน มีบริการส่งรถสไลด์ให้อีกต่างหากนะคะ ให้ฟรีบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงค่ะ สนใจไงก็ทักมาได้เลย คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนนะ จะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ